สมรชาแนล สมร ไหนเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ดูรถ
ฮะ
เฉียว
ได้ยินเสียงโครมครามโครมครามเกิดอะไรขึ้น
รถเฉียว
เฉียวตรงไหนไหน บอกแล้วให้ระวังระวังขับรถช้าๆ ไหนเฉียวตรงไหน ป๊าด มันใหญ่เท่ากระด้งเลยนะแผลเนี่ย บดเป็นแสนแน่เนี่ยทิ้งไปเลยไม่ต้องซื้อไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ย แผลขนาดเนี้ย
ก็เขาทำที่กั้นให้เลี้ยวมันทำยาวไป2 เมตรนะใครจะไปรู้
ป๊าดแผลใหญ่ขนาดเนี้ย ในฐานะที่พี่เสือเคยซ่อมรถมาก่อนนะไม่ต่ำกว่า200,000ทางที่ดีสมรควรทิ้งรถคันนี้ไปเลยแล้วก็ซื้อใหม่
เอาเงินมาสิ
แผลเยอะมากนะฮะโอ้โห ปาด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 
ภูมิใจจังเลย ขับรถมาจนหัวงอกแล้วไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
แล้วจะทำยังไงเนี่ยเงินก็ไม่มี
เสียใจอยู่ นอนคิดทั้งคืน
แผลใหญ่มากเลยทุกคนนะฮะนี่คือแผลที่ไปโดนมาเมื่อคืนนี้ที่สนามบินนะฮะอาคารจอดรถนะครับ โอ้มันบุบเข้าไปหมดเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่แค่สีถลอกนะมันบุบเข้าไปโอ้โห ตาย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 แล้วลูกรู้ยังเนี่ย
ยัง
ถ้าลูกรู้จะทำยังไง
ด่า
ลูกก็จะด่า ตาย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  แล้วคลิปนี้จะลงได้ไหมเนี่ยถ้าลงไปแล้วก็ลูกก็จะเห็นคลิปนะสิ
ตัวเรา
จะทำยังไงเนี่ยถ่ายคลิปแล้วเนี่ย
ลงได้
โอ้ยฝากถึงคุณลูกเลยนะถ้าไม่เห็นคลิปนี้อย่าด่าแม่เด้อบาป ถ้าไม่จ่ายค่าซ่อมก็ อย่าว่าแกเลย
ไม่ต้องด่า
โอ้ยแล้วคิดยังไงถึงไปเบียดไอ้ กำแพงบาริเออร์จอดรถ
คิดว่ามัน พ้นแล้วมันไม่ใช่ว่าแล้วมันต่อยาวออกไป2 เมตรได้มั้ง ทางเลี้ยวมันเป็นทางเลี้ยวแทนที่จะไม่มีใช่ไหมแต่มันดันมีอ่ะ คนออกแบบนั่นแหละไม่เป็น
คนออกแบบไม่เป็นแล้วจะไปติดต่อเขายังไงให้เขามาช่วยรับผิดชอบเนี่ย
ใช่ คนออกแบบไม่เป็นถ้าออกแบบเป็นมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกมันต้องไปทำฝั่งขวาสิมาทำฝั่งซ้ายทำไมอ่ะ ฝั่ง ไม่ใช่ทำนิดเดียวไม่ว่าทำออกไป2 เมตรยาวเท่ารถเลย ที่ยื่นกั้นนะทำยาวเท่ารถเราเลยก็ดูดิ
นี่ฮะเห็นชัดๆเห็นชัดๆนะครับ บาดแผลคราวนี้ รู้ดีว่าหนัก แผลมันใหญ่นัก ร้องเพลงก็ไม่ได้อีกนะเดี๋ยวติดเหลือง จะทำยังไงจะทำยังไง แล้วจะกลับกกอกไหมหรือว่ายังไงหรือว่าซ่อมรถก่อน
ต้องซ่อมรถก่อน ไปแบบไม่อายเขาตาย
ไปแบบนี้ก็อายเขาตาย กลัวเขารู้ว่าขับรถไม่เป็น
ใช่
โอ้ยชีวิตสมรชาแนลนี่แหละฮะ
น่าสงสาร
น่าสงสารจริงๆ
เกิดมาขับรถไม่เคยมีปัญหาเลยครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะรักรถคันนี้มากด้วยนะคะรักแบบรักยิ่งกว่ารักลูก ลูกได้จริงก็ลูกด่า เพราะลูกเขารู้ว่ารักมาก
โอ้ยสมรเอ้ยสมร
ถ้าคนอื่นทำก็จะเสียใจนี่ทำเองนะคะ
ประเด็นคือจะเอาเงินที่ไหนไปซ่อมรถ
ไม่มี เงินจะกินไม่
<laughs> เงินก็ไม่มี
มี
ก็ต้องรอวันที่16อย่างเดียวแล้วตอนนี้
ก็รอปู่ปริจิตรดลบันดาลให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็ได้ สาธุ
ได้ซื้อใหม่เลย
ถ้าถูกก็ไม่ต้องซ่อมซื้อใหม่เลยอันนี้เอาไว้ปลูกสะระแหน่
ไม่ได้ ไม่ได้
อ้าว
นี่
อ้าวนี่มันมีตรงนี้อีกนี่
เพิ่งเห็นเหรอ
นี่ไง
เพิ่งเห็นเหรอถึงบอกว่าเดี๋ยวฝนมันจะโดนล้างออกไปนะ
นี่ โอเคนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมา
ล้าง
หาทางช่วยสมรชาแนลว่าจะทำยังไงนะครับ สมรเอ้ยสมร